วันนี้นะครับ GBC นะครับ General Border Committee เนี่ยนะครับมันคุยกันแค่นี้แหละ
ครับ
เรื่องความสงบระหว่างกันคือหยุดยิงให้สำเร็จเนี่ยผมก็ถือว่านี่ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับสรุปคือ13ข้อที่เราเสนอไปเนี่ยได้หมด ใช่ไหมครับเหลือแค่2ข้อใหม่
ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ
ก็2ข้อนี้สำคัญนะครับผมคิดว่าก็คงต้องไปตามดูด้วยพวกกับระเบิดเนี่ยไอการเก็บกู้ไม่ใช่เรื่องยาก แต่จะป้องกันอย่างไรให้เขาไม่วางใหม่
ผมเชื่อว่าหลายคนจะตั้งคำถามนี้ว่าแล้วเราจะไว้ใจกัมพูชาได้ยังไงเขาจะปฏิบัติตามข้อตกลงไหม
แน่นอนครับก็มีแต่คนพูดว่าไว้ใจไม่ได้ไม่เชื่อว่าจะทำ นะครับแต่ว่าผมถึงบอกว่า เราต้องบอกต่อประชาคมโลก ให้ประชาคมโลกเนี่ยเขาช่วยดู ต้องเข้าใจว่า ความจริงเนี่ยอยู่ข้างเรา
ครับ
เพราะเราไม่ได้ทำเรื่องที่ผิดกฎหมายระหว่างประเทศ
ครับ
ตอนที่เราส่งจรวดส่งเครื่องบินของเราไปเนี่ยนะครับ มันก็เป็นการไปทำลายไอ้ฐานจรวดพวกนี้
ทางการทหารหมดอะ
ซึ่งมันเข้า3หลักเลย
ครับ
นะครับในเรื่องของ1เป็นการป้องกันตัวเอง นะครับจะรอให้จรวดเข้าข้ามฝั่งมาก่อนไม่ได้อะ
ครับ
เพราะมันเห็นชัดเจนว่าตกใส่บ้านเรือนประชาชน นะครับ F-16 เราเนี่ยขึ้นตอนที่ จรวดมาตกใส่บ้านเรือนประชาชนตกใส่ร้านสะดวกซื้อแล้ว
ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยการที่เราข้ามฝั่งไปได้ไปยิงฐาน BM21 เนี่ยมันเป็นสิทธิในการป้องกันตัวเอง และมี2ข้อนะเป็นความจำเป็นเพราะถ้าไปยิงทิ้งแล้วยิงใส่ประชาชนเราตายอีก3ได้สัดส่วนครับเพราะไม่ได้ถล่มอย่างอื่นถล่มแค่ตัว ไอ้จรวดของเขาฐานจรวดของเขาคลังจรวดของเขา
ครับ
นะครับทีนี้ ผมและเป้าหมายของเราเนี่ยในการรบกัน5วันเราอยู่ที่ทหารหมดไม่ใช่อยู่ที่พลเรือนเลยแม้แต่น้อย นะครับดังนั้นเนี่ยเมื่อเราอยู่ในขอบเขตของกฎหมายระหว่างประเทศเราใช้ความจริงเลย
ครับ
นะครับแล้วความจริงจะช่วยทำให้กัมพูชาไม่กล้าทำแบบนี้อีกตอนนี้เรียกว่ากัมพูชานะครับอยู่ในสายตาของประชาคมโลก
ครับ
และมหาอำนาจทั้งสองที่คุมเชิงกันอยู่ในภูมิภาค นะครับไม่ใช่เขาเกรงใจเราแต่เขาเกรงใจจีนอเมริกาและประชาคมโลก
ครับ
รวมถึงประธานอาเซียนด้วย
ครับ
นั่นแหละครับคือกลไกในการคุมเขาไม่ให้ยิงผมคิดว่า มันมีเป็นความเป็นไปได้ครับเราจะมีการยั่วยุอะไรบางอย่างก็ต้องคิดเผื่อไว้ นะครับเพราะว่าถ้าหากว่าเขาเป็นฝ่ายผิดอยู่เนี่ย เขาต้องเรียกเราให้ผิดไปด้วย ถ้าเราผิดไปด้วยแล้วกับแบบเขาเนี่ยครับมันก็เป็นอันว่าผิดทั้งคู่ งั้นตอนนี้เราต้องหนักแน่น ต้องเข้าใจว่าเราเป็นฝ่ายถูกอยู่
ครับ
ประชาคมโลกนะครับประเทศต่างๆที่ทราบข้อเท็จจริงก็อยู่ข้างเราเพราะเราทำถูกกฎหมายระหว่างประเทศเราป้องกันตัวเอง
หลักฐานมันก็เห็นชัดเจนที่พลเรือนถูกโจมตี
ใช่ครับดังนั้น เรา ต้องไม่ผิด
ครับ
อย่างที่เขาผิด นะฮะแล้ว เราจะชนะครับแต่ว่าเพื่อให้หยุดให้อยู่เนี่ยมันต้องทำมากกว่านี้
ครับ
ผมว่าการดำเนินคดีทางอาญา ในเรื่องอาชญากรรมสงครามที่เขายิงจรวดใส่เราเนี่ยก็ต้องทำเพื่อจะปรามเขา
อืม ครับ
นะครับอย่าไปหวังว่าเขาจะทำตามทุกอย่างเราต้องปรามเขานะครับเพื่อเป็นหลักประกันว่าประชาชนเราที่ชายแดนจะไม่ต้องอพยพ
อืม
ไม่ต้องเสียชีวิตเพราะจรวดเขาอีกผมก็คิดว่าเราควรจะฟ้องศาลแพ่งของเรา นะครับอันที่หนึ่ง ไอ้ความเสียหาย ที่เราเรียกร้องต่อรัฐบาลกัมพูชาว่ามันเท่าไหร่
ครับ
ทั้งชีวิตผู้คน นะครับบ้านเรือนประชาชนโรงพยาบาลทุกสิ่งอย่างเนี่ย
อืม
รวมเป็นตัวเลขไปเลยเราเรียกร้องเขาให้
แล้วที่รัฐบาลต้องจ่ายด้วยไหมอาจารย์ชดเชยเยียวยารวมไปได้หมดเลยไหม
ใช้ ก็รวมไปเลย
อืม
นะครับเพราะว่าที่เราจ่ายไปเนี่ยนะครับทหารคนละ10 ล้านเนี่ย
ครับ
ประชาชน8 ล้านเนี่ยความจริงมัน เราจ่ายเพราะกัมพูชามาทำให้ตาย
อืมอืมครับ
ใช่ไหมครับ แต่ว่าถามว่าเราจะเรียกร้องเขาให้มาขึ้นศาลแล้วมาจ่ายตังค์ได้ยังไง
อือฮึ
ก็พอดีว่าผมเข้าใจว่าสมเด็จฮุนเซนเนี่ยท่านก็มี ทรัพย์สมบัติ หรือทรัพย์สินนะครับอยู่ในประเทศไทยก็น่าจะเป็นพันล้านเหมือนกัน
ยึดจากตรงนั้นเหรออาจารย์
ทำนองนั้นใช้คำว่าทำนองนั้นนะ
อืม อาๆๆ
นี่เพราะข้อกฎหมายมันต้องมีอะไรมากกว่านั้น
ๆมันก็เดี๋ยวจะต้องมีกระบวนการกันไป
อาจจะมีกฎหมายอื่นปปงหรืออะไรไป นะอายัดไว้แล้วก็หาทางอะไรก็ว่าไปนี่แต่ว่าแพ่งเนี่ยดีเห็นด้วยแต่อาญาเนี่ยเราฟ้องได้
ครับ อือฮึ
นะครับ แม้ว่าตัวคนทำจะอยู่กัมพูชาคนสั่งอยู่กัมพูชา จรวดตอนยิงมาก็ยิงมาจากฝั่งกัมพูชาแต่มาตกในประเทศไทย
ครับ ครับ
แล้วมาฆ่าคนไทย
อือฮึ
เขาผิดกฎหมายอาญาเราแน่ๆ
อืม
แต่คำถามคือเราจะเอาฮุนเซนเนี่ยมาขึ้นศาล
จะเอาผิดเขาได้ยังไง ใช่ไหมอาจารย์
มันคืออย่างนี้จะเอาเขามาขึ้นศาลเราได้ยังไง
อะฮะ
เอาละถ้าเขาข้ามมาประเทศไทยเมื่อไหร่ ก็เอาขึ้นศาลได้เลย
อืม
นะครับ
แล้วเขาจะมาเหรออาจารย์
แต่เขาไม่มาอยู่แล้ว ทีนี้ศาล ICC หรือศาลอาญาระหว่างประเทศจะดีกว่ายังไง
ครับ
คือศาลอาญาระหว่างประเทศเนี่ยพอดีกัมพูชาก็เป็นประเทศภาคีทีนี้ถ้าเกิดศาลอาญา ระหว่างประเทศรับฟ้องฟ้องยังไงเดี๋ยวว่ากันอีกทีนะ
อะฮะ
ถ้าศาลรับฟ้องปุ๊บเนี่ย นะครับ ศาลอาญาระหว่างประเทศก็จะสั่งให้รัฐบาลกัมพูชา ส่งสมเด็จฮุนเซน อาจจะรวมฮุนมาเนตด้วย
ครับ
มาขึ้นศาล
อืม
คำถามคือ รัฐบาลกัมพูชาจะส่งไหมครับ ก็ไม่ส่งอยู่แล้วเพราะว่าฮุนเซนคือรัฐบาลกัมพูชา
ไม่ส่ง ครับ
แต่ว่ามันจะมีผลยังไงครับ ถ้า อัยการสำนักงานอัยการ ICC ฟ้อง นะครับแล้ว ICC รับฟ้องเนี่ยมันหมายถึง ในแง่ของความจริงที่จะปรากฏ
อือฮึ
นะครับว่ามันมีอาชญากรรมสงครามเกิดขึ้นแล้ว
มันมีมูลเกิดขึ้นนะมันมีเหตุอย่างงี้นะอา
มันมีแล้วอันนี้ก็เรียกว่าเป็นการปรามเขา
ครับ
ประการที่2ครับ ศาลอาญาระหว่างประเทศก็ใช้ประเทศที่เป็นภาคีทั้งหมดเนี่ยไม่เฉพาะกัมพูชาหรอก
ครับ
นะครับถ้าหากว่าตัวบุคคลที่ฟ้องเนี่ยจะเป็นฮุนเซนกับฮุนมาเน็ตด้วยหรือใครอีกก็แล้วแต่ที่สั่งการนะครับ ถ้าเดินทางไปประเทศที่เป็นภาคีเมื่อไหร่ประเทศนั้นก็มีหน้าที่ต้องจับกุมส่ง
ดำเนินการได้เลย
ก็แปลว่าอะไรครับก็แปลว่าฮุนเซนนะไม่เท่าไหร่แต่ฮุนมาเน็ตเนี่ยจะเดินทางไปยุโรป ไม่ได้สักประเทศเลย
คุ้มเต็ม max แพ็กเกจใหม่ 299 บาทต่อเดือน ลูกค้า AIS เพียง 199 บาทต่อเดือน กับ Premier League Emirates FA Cup FIFA Club World Cup ไทยลีก สมัครวันนี้ถึง 9 สิงหาคมนี้ Mono Max Streaming ที่ใช่ พากย์ไทย ครบทั้งแอป